คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
Down, down.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFAG456 วันนี้นะผมเราก็มาเล่นเกมของค่าย PG กันบ้างนะครับเพื่อนๆนะก็เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับผมเล่นโลมามาก็หลายคลิปนะเพื่อนๆนะ ลองมาทางฝั่ง PG กันบ้างนะครับผม วันนี้นะผมเล่นเกมนักดาบนะเพื่อนๆนะเกมนักดาบนะครับผมเราต้องรอดาบนะครับผมลงให้ตรงลายกันนะผมเราถึงจะสามารถเข้าโบนัสเกมได้นะครับเพื่อนๆนะ มาส่วนตัวแมวตัวนี้นะผมก็เป็นตัวเปลี่ยนอักษรนะเพื่อนๆนะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับผมเราจะเปลี่ยนจากตัวถูกเป็นตัวแพงได้นะครับผม มาดูกันนะผมว่าวันนี้นะผมจะสามารถเข้าโบนัสเกมได้ไหมโอ้โหดาบมาสวยๆครับจังหวะนี้ดาบเข้าไหมครับผม เลยไปนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับผมเรารอรอบใหม่นะเพื่อนๆนะ ก็เกมตัวนี้นะผมสามารถคูณได้สูงสุดนะผมถึง 100% กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ มาดูกันนะผมว่าเบ็ด ที่20 บาทนะครับผมจะเป็นผลหรือไม่นะครับเพื่อนๆเราก็มาลุ้นกันนะครับ ไปกันยาวๆนะผมสำหรับเกมตัวนี้นะเพื่อนๆอันนี้ผมก็ไม่มีสูตรนะเพื่อนๆนะก็มาเล่นโชว์มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม กลัวว่าจะเบื่อโลมากกันนะครับเพื่อนๆก็มาลองเล่นฝั่งของ PG กันบ้างนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงมาอีกแล้วครับผมดาบสวยๆแบบนี้ ลงลายเรียบร้อยครับผมโอ้โห เข้าโบนัสเกมได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ มาดูกันนะผมว่าจะคูณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมา ลุ้นกันยาวๆนะครับผมคูณที่เท่าไหร่ครับผม30โอ้โห ครับผม คูณไปที่30นะครับผมได้ทั้งหมดนะครับผม600 บาทนะเพื่อนๆนะ มา ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็เบ็ดกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ เราต้องรอโอกาสนะผมรอจังหวะดีๆนะเพื่อนนะถึงจะเพิ่มเบ็ดนะครับผม ถ้ายังไม่มีโอกาสนะครับผมแล้วก็ ยืนเบ็ดไปก่อนนะเพื่อนๆนะ เกมตัวนี้นะครับผมก็น่าเล่นมากๆเลยนะเพื่อนๆนะภาพเขาสวยคมชัดตามสไตล์ของ PG นะครับผมใครที่เล่นค่ายของ PG นะผมจะรู้ดีนะเพื่อนๆว่า เกม PG นี่สวยทุก เกมเลยนะผมภาพสวยจริงๆนะผมกราฟิกเขาดีนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับผม ลงไหมครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห มาอีกแล้วนะครับผม มาดูกันผมคูณไปที่เท่าไหร่นะครับผม50โอ้โห เรียบร้อยครับผมตอนนี้นะเพื่อนๆก็บวกมาเพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนๆเราก็จะไปกันต่อนะครับผมจะไม่พอเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีเทคนิคมีสูตรในการเล่นของ PG เนี่ยเพื่อนนะ ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมโอ้โหมาดูที่นี่โอ้โหจังหวะนี้นะครับผมเข้าอีกแล้ว โอ้โหเข้ากันรัวๆเลยนะครับผม โอ้ยแล้วคูณร้อยนะเพื่อนๆโอ้โห แบบนี้นะครับผม บวกกันยับยับครับผมแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูครับผม บวกมาทั้งหมดนะครับผม 5,000 บาทนะเพื่อนๆนะ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอ้โหเล่นแบบไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคเลยนะเพื่อนๆนะคือเล่นไปแบบมั่วๆนะครับผม โอ้โหเว็บนี้เขาแตกดีจริงๆนะเพื่อนๆนะ สำหรับใครนะผมถามผมว่าผมเล่นเว็บไหนนะเพื่อนๆนะ ก็ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะผมถ้าใครจะเข้าไปเล่นนะครับผมก็ลองเข้าไปเล่นดูนะเพื่อนๆนะ ผมปักหมุดที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็คลิกไปเลยสามารถสมัครและเข้าไปเล่นได้นะเพื่อนๆนะใครที่อยากจะเล่นนะครับผมแต่เว็บนี้มาดีจริงๆนะครับผมเข้าโบนัสกันรัวๆเลยนะครับผม โอ้โหรู้อย่างนี้ผมเพิ่ม bet ดีกว่านะเพื่อนๆนะ โอ้โห 2-3 ครั้งเลยครับเมื่อกี้มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห แบบนี้ลงไหมครับลงไหม ไม่ได้นะครับผม มาดูที่แมวกันต่อนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวอะไรครับผมเพชรสวยๆไหมโอ้โหไม่ได้นะครับผม เสียดายนะเพื่อนๆนะ ไม่ลงตัวแพงนะครับผมเมื่อกี้ โอ้โหก็มาอีกแล้วดูครับผมลงไหมครับลงไหม โอ้โหไม่ได้นะครับผม ก็ได้ลุ้นเกือบทุกตานะเพื่อนๆนะ โอ้โห เข้าโบนัสกันรัวๆเลยนะครับผม มาอีกแล้วโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย มาอีกแล้วครับผมโอ้โหเลยไปนิดเดียว โอ้โห เสียดายนะเพื่อนๆ ไปนะครับ บวกมาทั้งหมดนะผมก็ 5,000 นะเพื่อนๆนะมาแมวเปลี่ยนเป็นตัวอะไรครับผม เพชรสวยๆเพชรสวยๆจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม ถ้าเพิ่ม bet นี่มีเฮนะเพื่อนนะ ไม่น่าลด bet เลยนะครับผม ลุ้นกับทุกตานะเพื่อนนะ สวยงามจริงๆนะครับผมมาอีกแล้วผมแมวมาอีกแล้วโอ้โหทั้งแมวทั้งโบนัสนั้นเพื่อน มากันรัวๆครับผมจังหวะนี้ ไปกันครับ โอ้โหมันเข้าดีจริงๆนะผมเว็บนี้เพื่อนๆนะ ก็ไปลองกันดูนะผมสำหรับใครนะผมสนใจที่จะเล่นนะเพื่อนๆนะ มาผมขอเพิ่มเบ็ดไปที่20 บาทก่อนนะครับผม มันจะเข้าไหมนะครับ มาลุ้นกันนะครับผมถ้ายังไม่เข้านะผมก็จะพอที่ 5,000 นะเพื่อนๆนะ ก็ยังว่านะผมการพนันนะผมไม่เคยทำให้ใครรวยนะเพื่อนๆนะ เล่นได้ก็ต้องรู้จักถอยให้เป็นนะครับผม ในกำไรนิดๆหน่อยๆนะผมก็ควรเลิกนะเพื่อนๆนะ มาดูนะผม โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผมจังหวะนี้ มา ปั่นจนกว่าจะเหลือ 5,000 นะเพื่อนๆนะผมจะปัดเศษนะครับผม ถ้าลดลงมาเหลือ 5,000 แล้วยังไม่เข้าอะไรนะผมก็จะเลิกนะเพื่อนๆนะ ดูครับผม เรียบร้อยครับ ไม่ได้อะไรโอ้โหแมวมาครับผมโอ้โหแมว3ตัวแบบนี้ ได้ไหมครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผม รางวัลก้อนโตเลยนะครับผมโอ้โห ดูว่าผมบวกไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ420 บาทนะครับผมโอ้โห ก็เว็บนี้นะผมเขาก็แตกดีจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ ก็คลิปนี้นะผมก็จะพอเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม